จากผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนชาวยุโรปที่ขึ้นเครื่องบินนะครับ กว่า 9,500 คนจากทั้งหมด 18 ประเทศทั่วยุโรป ทำการสำรวจเมื่อปี 2019 โดยหน่วยงานที่ชื่อว่า EASA พบว่านะครับเพียงร้อยละ 5 ของผู้โดยสารเท่านั้นที่จะทราบข้อมูลเกี่ยวกับการปล่อยก๊าซ CO2 หรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศนะครับ เมื่อตัวเองจะต้องขึ้นเครื่องนะครับ และร้อยละ 80 มีความประสงค์หรือว่ามีความต้องการที่จะทราบข้อมูลส่วนนี้นะครับ ทำให้ 3 ใน 4 ของผู้ตอบแบบสำรวจนะครับ มีความต้องการและมีความยินดีที่จะใช้ฉลากที่จะแสดงตัวเลขการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อเที่ยวบินนะครับ ซึ่งจะเรียกว่า Flight Emissions Label นะครับ โดยหน้าตาของฉลากที่จะแสดงปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะแสดงให้เห็นในหน้าจอมือถือเมื่อเราทำการจองตั๋วโดยสารเครื่องบินนะครับ จะออกมาในรูปแบบเช่นในตัวอย่างเลยนะครับ เที่ยวบินจากโรมไปสต็อกโฮล์มนะครับ จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 161 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับต่อคนนะครับอันนี้ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เที่ยวบินจากเอเธนส์นะครับเพื่อจะทำการบินไปยังกรุงปารีสนะครับ เที่ยวบินนี้จะทำให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับอยู่ที่ประมาณ 144 กิโลกรัม CO2 เทียบเท่านะครับต่อคนนะครับ อันเนี้ยผู้โดยสารก็จะสามารถเช็คได้เลยก่อนที่จะเลือกซื้อตั๋วโดยสารนะครับ เพื่อให้การส่งเสริมการใช้เชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนหรือว่า SAF นะครับที่จะช่วยลด CO2 ในภาคอากาศยานเนี่ยสัมฤทธิ์ผลได้รวดเร็วยิ่งขึ้น โดยในปี 2025 นะครับจะเป็นปีที่อนุญาตให้สายการบินทดลองใช้ระบบก่อนนะครับ และก็สายการบินนะครับจำเป็นจะต้องส่งข้อมูลที่สำคัญมายัง EASA เพื่อให้ EASA ทำการคำนวณ CO2 ซึ่งจำเป็นต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 1. ข้อมูลประเภทของเครื่องบิน 2. จำนวนผู้โดยสารที่ขึ้นเครื่อง 3. น้ำหนักของสัมภาระทั้งหมดนะครับ และ 4. ประเภทของเชื้อเพลิงที่เครื่องบินเหล่านั้นใช้นะครับ สำหรับผู้โดยสารชาวยุโรปนะครับ ก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์นี้นะครับ ผ่านมือถือได้เลยตั้งแต่ประมาณกรกฎาคมปี 2026 เป็นต้นไป